กรรมหรือวัดสุนทรประดิษฐ์มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งอีกขึ้นมา ว่ามีการ ลอยกระทงนะครับ ในพื้นที่ของโบสถ์ลอยน้ำ อันนี้ก็เป็นชื่อเสียงของชาวบางระกำต้องขอชื่นชมทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ในการจัดกิจกรรมแล้วก็ในการจัดพื้นที่ในเรื่องของการลอยกระทงโดยใช้ โบสถ์เก่านะครับใน เพื่อมาใช้ประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนที่มาลอยกระทง นำเรียนพี่น้องครับว่าโบสถ์เก่าในสมัยผมตอนที่ยังเล็กนะครับก็แล้วก็เป็นเยาวชนเนี่ยถึงเวลาบวชก็บวชในที่โบสถ์เก่าแห่งนั้นนะครับเลยมีความรู้สึกชื่นชมแล้วมีความรู้สึกอินกับในการลอยกระทงนะครับที่พวกเราลอยกระทงก็ขอให้ได้ตั้งจิตภาวนาเพราะว่าพระภิกษุสงฆ์หลายรูปนะครับพระภิกษุสงฆ์หลายรูปเนี่ย ได้บวชนะครับได้ใช้พื้นที่ของโบสถ์แห่งนั้นเนี่ยบวชเรียน นะครับผ่านการบวช เป็นพระภิกษุสงฆ์ หลายร้อยหลายพันรูปอันนี้ก็อยากจะนำเรียนให้พี่น้องประชาชนและก็น้องๆเยาวชน เวลาเราไปลอยกระทงในพื้นที่ของโบสถ์ลอยน้ำขอให้ตั้งจิตภาวนาให้ดีเพราะว่าโบสถ์นั้นเป็นโบสถ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าเรา ตั้งจิตภาวนาเราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมาสู่ตัวเราเองพร้อมด้วยครอบครัวนะครับ ขอบคุณท่านสมาชิกนะครับแล้วก็เจ้าที่ที่มีกิจกรรมดีๆก็คือทางหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ท่านนายกได้ไปมอบให้กำลังใจ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณได้ข่าวว่าท่านสมาชิกหลายท่านก็ร่วมด้วยช่วยกันในการออกรางวัลแล้วก็พี่น้องประชาชนในชาวตลาดของอำเภอบางระกำ แล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้มอบรางวัลเป็นน้ำใจให้กับคนที่มาเที่ยวนะครับในราคาแค่10 บาทแต่ ชิ้นหลายชิ้นนี่ราคาเป็นหลักพันหลักหมื่นนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านกรรมการและก็ขอขอบคุณผู้ใจบุญไว้ณโอกาสนี้ แล้วก็อีกอย่างก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับที่มาร่วมแสดงสร้างสีสันในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นศูนย์เด็กเล็กไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ่อวิทยาบารกรรมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบารกรรม พร้อมด้วยชมรมผู้สูงอายุของเทศบาลบางระกำที่วันนี้ได้มาสร้างสีสันในการแสดงให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่มาเที่ยวงานลอยกระทงในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้ง นะครับที่ได้ร่วมกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ขอชื่นชมนะครับว่าเรา กิจกรรมของเทศบาลบางระกำได้จัดอย่าง ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ผ่อนคลาย หลังจากที่เราได้ถูกอุทกภัยก็คือน้ำท่วมเราก็มาร่วมลอยกระทงแล้วก็ขอพรพระแม่คงคาซึ่งในระยะ1 ปีที่ผ่านมาเราอาจจะทำอะไรที่ไม่ดีกับแม่น้ำนะครับก็ขอพรแม่คงคาให้พวกเราได้อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณท่านการอีกครั้งผู้นำชุมชนทุกชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ร่วมกันจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ในครั้งนี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพนับถือเดชะพระบารมีหลวงพ่อพุทธชินราช เดชะพระบารมีของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนับถือนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องรักษาคุ้มครองชาวพี่น้องชาวอำเภอบารกรรมได้ โปรดดลบันดาลประทานพรให้ คณะจัดงานพร้อมด้วยพี่น้องเยาวชนทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยภยันอันตรายและหลายทั้งปวงขอให้การลอยกระทงในครั้งนี้ประสบความสำเร็จและขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณบารกรรมเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสืบสานประเพณีลอยกระทงของวัดสุนทรประดิษฐ์ของเราเดี๋ยวก็เชิญถ่ายรูปเป็น
น้องจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสาธิตเทศบาลตำบลนี้กับเมื่อวานอันไหนจะเด็ดกว่ากัน
ครับโดยเฉพาะนะครับกิจกรรมที่บริเวณวัดสุนทรประดิษฐ์นะไม่ว่าจะเป็นล้วงไห พาโชค จุดจำหน่ายกระทงจุดลอยกระทง